รัฐบาลทำผลงานเด่นอีกแล้วนะครับ ดันประเทศไทยนะครับที่มีอากาศยอดแย่จากอันดับที่หกของโลกนะฮะขึ้นไปอยู่อันดับที่สี่ของโลกนะครับผมนะฮะอีกนิดเดียวเท่านั้นนะฮะจะเป็นอันดับที่หนึ่งของโลกแล้วนะครับสถานการณ์อาการหนักมากนะฮะและที่หนักพอๆกันเนี่ยคือสถานการณ์ของพรรคส้มนะฮะเผอิญนะฮะว่าได้ไปดูคลิปคลิปหนึ่งนะครับในสถานการณ์การเลือกตั้งอบจจังหวัดระยองนะครับก็มีผู้สมัครของพรรคส้มนะครับที่ออกมาพูดนโยบายในเวทีดีเบตคงมาตรฐานเอาไว้อย่างเหนียวแน่นนะครับในเรื่องของตัวเลขนะครับที่ยังพูดตัวเลขผิดผิดถูกถูกนะครับเหมือนคนที่แล้วไม่มีผิดขอสไลด์แล้วอะไรแล้วนะครับก็ยังไม่เข้าใจ ยังพูดสลับไปสลับมานะฮะเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ
ทางพรรคประชาชนที่สอนผมทำงบประมาณให้กับอบจทำอย่างไร เมื่อสักครู่นี้สี่ปีประมาณหมื่นหนึ่งแต่ที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสิบแปดปีผมคำนวณดูแล้วนะครับ สามหมื่นสองพันบาทสามหมื่นสองพันบาท สามหมื่น สองแสนบาทได้ ประมาณสามหมื่นนะครับสามหมื่นล้านบาทครับ สามหมื่นล้านบาทครับ ผมชอบพูดตัวเลขผิดผิดถูกถูกเพราะว่าผมงงมากเลยครับกับงบประมาณของอบจที่ผ่านมาผมพยายามไปค้นหาก็ไม่ได้นะครับก็บังเอิญได้หัวหน้าพรรคซึ่งท่านเก่งนะครับพี่เท้งเนี่ยก็เลยแกะกันมาได้
นั่นแหละครับผมนะฮะยังคงมาตรฐานเดิมแล้วก็อาการหนักนะครับแต่สิ่งที่ดีเหมือนเดิมก็คือปากนะครับที่จะประกาศกล้าวว่าสองห้าเจ็ดศูนย์ส้มทั้งแผ่นดินนะครับมึงคิดว่าคนเขาจะโง่ไปตลอดแล้วครับเลือกตั้งอบจก็แพ้มาตลอด นะฮะยังปากดีไม่เลิกนะครับออกพรบนู้นพรบนี้โชว์วิสัยทัศน์แต่ มาตรฐานพรรคตัวเองต่ำเตี้ยเรี่ยดินลงไปเรื่อยๆนะครับผมแนะนำนิดนึงนะฮะมึงจะแก้ปัญหาจากภายนอกมึงต้องแก้ปัญหาจากภายในก่อน นะครับพิจารณาคนในพรรคตัวเองเยอะๆนะครับแล้วก็ด้อมทั้งหลายนะครับถอดคำว่าพรรคออกให้เหลือแต่คุณภาพของคนจะได้รู้ว่าใครที่มีคุณภาพพรรคไหนที่มีคุณภาพจริงๆนะครับไม่ใช่เป็นติ่งแล้วก็หลับหูหลับตาเชียร์นะฮะถ้ารักพรรคมึงจริงก็ควรเข้าไปด่าพรรคมึงบ้างนะครับไม่ใช่ปล่อยให้ออกมาฉายความบ้งแบบนี้นะครับแค่ตัวเลขงบประมาณอบจระยองก็ยังพูดไม่ถูกแล้วมึงจะไปบริหารงบประมาณแผ่นดินงบประมาณประเทศชาติแต่ละคน นะครับ บางคนก็บริหารบริษัทพ่อตัวเองเจ๊งก็ฝากคนระยองไว้นะครับลองพิจารณาดูว่าจะเลือกใครนะครับ